สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ปี 65 วันฟ้าเกรนะครับ วันฟ้าสีครึ้มๆนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ ตกต้องตามฤดูกาลนะครับ หำดอกมะม่วงนะครับ พิกัดวันนี้ที่บ้าน โพนแพงน้อยนะครับ หรือว่าบ้าน ทรัพย์สมบูรณ์อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้ได้พา ทุกคนมาดู ไอเดียบ้านนะครับ เป็นบ้านสไตล์ทรง บ้านน็อกดาวน์นะครับ ครับซึ่งทางเจ้าบ้าน และช่างได้ออกแบบกันไว้นะครับ ผลที่ออกมาครับก็จะเป็นตาม รูปที่แกะกันมานี่ครับ ครับด้วยความสงสัยครับ ช่างเข้าไปสั่งเสาปูนมา4ต้น นะครับ ก็เลยทำให้ตอดเกิดความสงสัยว่าอ้าวบ้านเสา4ต้นเป็นยังไงวันนี้ก็ ติดตามช่างเข้ามาดูผลงานนะครับมาถึงกันแล้วครับหน้างานเรียบร้อย ครับบ้านหลังนี้เป็น อยู่ในเนื้องานยก เสาทำโครงหลังคาแล้วก็ เทคานนะครับเนื้องานตอนนี้นะครับ บ้านหลังนี้เป็น ทีมงานของช่างโหวบ้านดอนตาลนะครับ ทีมงานช่างโหวรับสร้างบ้านสำหรับ ท่านที่ต้องการปรึกษาเรื่องงานปูน หรือว่าการทำบ้านก็สามารถโทรติดต่อสอบถามทีมช่างได้นะครับที่เบอร์โทร 0887281521 นะครับ ครับยิงกลางสอบถามได้นะครับ ครับเรามาดูขนาดของบ้านกันครับเป็นบ้านสไตล์ โมเดิร์นนะครับขนาดกระทัดรัดนะครับเป็น คล้ายๆบ้านน็อกดาวน์นะครับมี พื้นที่ด้านหน้า กว้าง6เมตร50นะครับทุกท่านครับแล้วก็6เมตร50ตัวบ้านหลักนะครับจากเสาต้นนี้ มาถึงต้นกลาง4เมตรแล้วก็ไปถึงต้นริมอีก2เมตร50นะครับ แล้วก็จากเสา บ้านหลักนะครับ เสาต้นกลางไปต้นหลังสุด4เมตร ครับรวมพื้นที่ ตรงนี้ก็อยู่ที่26 ตารางเมตรนะครับจากนั้นก็มียื่นระเบียงนะครับยื่นระเบียงด้านหน้านี่ครับที่เห็นตรงจุดนี้นะครับ ระเบียงยื่น2เมตร50แล้วก็ไปโน่นอีก2เมตร50ครับทุกคนครับรวมพื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ 6.5 ตารางเมตรนะครับ ฉะนั้นรวมพื้นที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้ทั้งหมดก็จะอยู่ที่ 32.5 ตารางเมตรนะครับ ทุกคนครับ ครับ
โอเค
เนื้องานตอนนี้ก็ทำโครงหลังคาเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ช่างก็กำลังลงคานกันครับ ครับนี่ครับกำลังเทคานกัน ครับคานก็ผูกด้วยเหล็ก3 หุ่นเต็มนะครับนี่ครับ ก็กำลังทำคานกันนะครับ ทำคานรอบแล้วก็ คานซอยนะครับเพราะว่า ดินตรงนี้เป็นดินที่ถมใหม่นะครับยังไม่ได้รอการยุบตัวนะครับก็ทำการทำบ้านกันเลยนะครับฉะนั้นก็ต้องทำคานให้แข็งแรงนะครับคานเราก็ต้องเทไม่ต่ำกว่า20 เซนนะครับ20ถึง25นะครับความสูงของคาน หน้าคานก็ประมาณ15 เซนนะครับ ครับนี้ครับมาดูในส่วนของ เสากันก่อนนะครับเสา4ต้นที่เจ้าบ้านสั่งเข้ามาเป็นเสาขนาด หน้า5นิ้วครับทุกคนครับ5นิ้วนะครับ5นิ้วคูณ5นิ้ว เหล็กแกนเสาก็เป็นเหล็ก3หุ่นเต็มนะครับ ตรงนี้ ราคาเสาตอนนี้อยู่ที่เมตรละ230นะครับเสาปูนทั้งหมด4ต้นต้นละ3เมตร50ก็รวมกันแล้วก็เป็น14เมตร คูณด้วย230ก็ในส่วนของค่าเสาก็อยู่ที่ 3,220 นะครับทุกท่านครับ
โอเค
ครับ ในส่วนของค่าเสาจากนั้นที่เหลือ ก็เป็นเสาเหล็กนะครับเสาเหล็กหน้าระเบียง2ต้น นะครับแล้วก็เสาออกด้านข้างนะครับอีก2ต้นเป็นเสาเหล็กนะครับ ก็รวมแล้วบ้านหลังนี้ ก็มีเสาทั้งหมด8ต้นนะครับ ครับมาดูกันต่อไปครับในส่วนค่าใช้จ่ายของโครงเหล็กมุงหลังคานะครับโครงเหล็กหลังคานะครับ ก็ได้ช่างได้สั่งเหล็กกล่อง3นิ้วคูณนิ้วครึ่งนะครับเข้ามาจำนวน17เส้นนะครับ ราคาก็อยู่ที่390 บาทนะครับเป็นเหล็กมิล2นะครับเป็นเหล็กเคลือบ กาวันไนท์นะครับเคลือบซิงค์นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 6,630 ครับทุกท่านครับจากนั้นก็เป็นเหล็ก แปนะครับ เหล็กแปนี่ ช่างสั่งเข้ามา20เส้นนะครับ แปก็คือ2นิ้วคูณ1นิ้วนะครับราคาเส้นละ320 บาท ก็อยู่ที่ 6,400 นะครับในส่วนของแปนะครับ ครับจากนั้น ก็เป็นเหล็ก กล่องนิ้วคูณนิ้วนะครับจำนวน4เส้น เส้นละ220 บาทนะครับ ก็เป็นเงิน880ในส่วนของโครงเหล็กนี่ เจ้าบ้านใช้จ่ายไป 21,000 นะครับจากนั้นก็ มีส่วนของวัสดุ อื่นๆนะครับเช่นบล็อกก็เข้ามาแล้ว300ก้อนนะครับ อิฐบล็อก300ก้อนนะครับแล้วก็ ทราย2คิวหิน1คิวพร้อมกับปูนปอร์ตแลนด์อีก4ถุง นะครับในส่วนนั้นก็ 2,170 บาท นะครับนี่ในส่วนของค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็มีเหล็กทำ คานนะครับ มีเหล็กปอกมัดคานเหล็กแกนคาน เหล็กแกนคาน3หุ่นเต็ม20เส้นแล้วก็เหล็กปอกอีก นะครับ300ตัวนะครับก็เป็นเงินอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับ นี่คือส่วนที่ ค่าใช้จ่ายที่เห็นในตอนนี้นะครับที่ทางช่างสั่งกันเข้ามานะครับ ครับรวมแล้วค่าใช้จ่ายรวมตอนนี้อยู่ที่ 32,390 บาทนะครับทุกคนครับ ครับช่างก็ราคาช่างก็ คิดกันเป็นตารางเมตรนะครับอยู่ที่ตารางเมตรละ 1,400 บาทนะครับ ทั้งหมดก็ค่าแรงอยู่ที่ 45,000 นะครับบ้านหลังนี้ จบทุกอย่างครับค่าช่างอยู่ที่ 45,000 บาทนะครับทุกท่านครับ มาดูการวางเหล็กกันนะครับ เหล็กจันทัน เขาว่างเท่าไหร่ครับซังโวครับ จันทันนี่เขาว่างเท่าไหร่ครับผม
ตัวนี้บ่ครับ
ครับ
ตัวนี้9ครับ
อ๋อเมตรเศร้าหลังใหญ่นั่นเด้
80ครับ
อ๋อจันทันว่างหลังใหญ่80หลังเทิบลงมานี่เมตรเศร้า แล้วก็แปรเขาว่างห่างเท่าไหร่ครับผม
แต่90 90ครับ
ครับแปร90นะครับ ครับนี่ครับคือการวางจันทันนะครับสเปคที่ช่างวางนะครับ จันทันที่บ้านหลังใหญ่ เท่าใดก็ฮือลืมแล้ว90เนาะ แปรเท่าใดก็ อ๋อแปรก็90จันทันก็90ครับนี่ครับจันทันหลังใหญ่นะครับที่ ตัวหลังบ้านหลักนะครับวาง90นะครับก็ใช้ จันทันไป1 2 3 4 5 6นะครับ6 7ตัวนะครับที่บ้านหลัก แล้วก็ไปตัวที่ลดระดับลงมาด้านขวามือก็ อีก4ตัวนะครับแล้วก็ออกระเบียงด้านหน้านะครับนี่คือเหล็ก จันทันที่ใช้นะครับเหล็กกล่อง3นิ้วคูณนิ้วครึ่งนะครับจำนวน17เส้น นะครับ ครับก็ให้ทุกท่านได้ดู เป็นข้อมูลเป็นไอเดียกันนะครับสำหรับท่านที่ต้องการบ้านสวนขนาดน่ารักน่ารักนะครับไอเดียบ้านสวนบ้านน็อกดาวน์นะครับ ก็ดูเป็นข้อมูลเป็นทางเลือกกันได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้า ชอบก็บอกผู้ใหญ่มาสู่ขอนะครับ ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด กระดิ่งให้ตาอ๊อดด้วยนะครับไว้พบเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องจากลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ